รัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตร สุนทรปานแสงทอง ผู้ว่าศุภมิตรชินศรีร่วมกิจกรรมใต้ร่มพระบารมี 60 ปี โรงเรียนราชประชาสมาสัย น้อมรำลึกในหลวงภูมิพล ที่พระราชทานกำเนิดโรงเรียนราชประชาสมาสัยครบ 60 ปี วันที่ 20 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่โรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ถนนสุขสวัสดิ์ตำบลลาดหลวง อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ดร.ชเนศดี วัจนรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะครูนักเรียนได้จัดกิจกรรมใต้ร่มพระบารมี 60 ปีราชประชาสมาสัยซึ่งเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่พระองค์ท่านได้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ครบรอบ 60 ปีภายใต้งานใต้ร่มพระบารมี 60 ปีราชประชาสมาสัยในงานมีนายสุนทรปานแสงทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเป็นประธานพร้อมนายศุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการดร.รัชชานนท์ทองอารามรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนางโสภามีสำริดนายกเทศมนตรีเมืองลาดหลวงนายสมปองรัศมีทัศน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางยอนายจำนงพร้อมมูลผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสมุทรปราการคณะกรรมการมูลนิธิโรงเรียนราชประชาดร.ชเนศดีวัจนรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชาสมาสัยพร้อมคณะครูนักเรียนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานกิจกรรมกันอย่างคับคั่งภายในงานได้จัดให้มีนิทรรศการน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่พระองค์ได้ทรงพระราชทานกำเนิดโรงเรียนพร้อมนิทรรศการผลงานทางการเกษตรการปลูกผักสวนครัวของกลุ่มนักเรียนรวมถึงนิทรรศการจัดสร้างแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนของพ่อภายในมีการจัดตั้งฐานการเรียนรู้ต่างๆประกอบด้วยฐานเกษตรอินทรีย์ชุบชีวีผักฐานมูลไส้เดือนสารพัดประโยชน์ฐานห้องเรียนรู้สู่วิถีพอเพียงฐานน้ำหมักชีวภาพปลอดสารพิษฐานเรียนรู้เห็ดเกษตรปลอดภัยฐานไข่ไก่อารมณ์ดีตามวิถีพอเพียงฐาน
การสร้างแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนของพ่อค่ะ
ท่าน
นานาพันธุ์กับพืชผักสวนครัวฐานรักพืชสมุนไพรและฐานอนุรักษ์ถิ่นไทยอย่างพอเพียงเป็นต้น
ผอ. โรงเรียน แล้วก็ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ค่ะเดี๋ยวขออีกชุดหนึ่งนะคะ
ขออนุญาต
เออสวยสวยสวย
ในพระบรมราชูปถัมภ์ ยินดีต้อนรับแขกผู้มีกิจพอเพียง ประกอบด้วยฐานการเรียน
เล็กโอกับ XO ครับ
ผักสลัดได้ ผักสลัดเนี่ยถ้ามีนั่นก็
ผมแล้วก็ผักเนี่ยถ้าเกิดแดดจัดๆมันแห้งแล้วไม่มีน้ำอัดไป